สวัสดีครับ ผมเนมสุรพงศ์ครับ วันนี้จะมาแชร์แล้วก็พูดถึงเพลงลืมคาวนะครับ เป็นเพลงที่ผมเขียนต่อจากเพลงคิดฮอดเด้อนะครับ เพลงนี้ใช้เวลาเขียนไม่นานนะครับ ประมาณหนึ่งชั่วโมง เพราะว่าผมผมมีเมโลดี้อยู่แล้ว แล้วก็พอจะมีคำศัพท์ที่เราจะใช้ใน ในงานชิ้นนี้นะครับ เริ่มต้นจาก ชื่อเพลงครับ ลืมคาว จริงๆชื่อเนี้ยมันมี มีแล้วนะครับ มีเพลงหนึ่งของพี่ๆวงกูแคนนะครับ แต่ผมชอบอ่ะ ผมผมก็เลยขอขอหยิบมาใช้ เพราะว่าเราจะไม่เขียนเรื่องราวเหมือนเขานะครับ ส่วนแรงบันดาลใจจริงๆก็มาจากเพลงยามเก่าของพี่อดินครับ ช่วงนั้นฟังแต่เพลงอกหักช่วงเฮิร์ตแรกๆ ผมก็จับสองเพลงเนี้ยมารวมกันเลย เนื้อหาก็ไม่มีอะไรซับซ้อนครับ เนื้อหาก็ตามเพลงเลยก็คือลืมคาว เพราะว่าเพลงนี้คงเป็นการเล่นคำนะครับ จุดเด่นก็คงจะเป็นการเล่นคำ มีคำว่าหาลังเทีย คำว่าลืมคาว แล้วก็มี คำ ง่ายๆ แล้วก็มี เมโลดี้ที่มันคุ้นหู คนที่ฟังรู้สึกว่าจะจับทางได้ว่าทำนองมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะ เขาก็จะร้องตามได้นะครับ แล้วก็ไอ้ที่ว่าเล่นคำนั่นก็คือคำว่าลืมคาวเนี่ยเป็นภาษาอีสาน แปลเป็นภาษาอีสานก็คืออารมณ์ชั่ววูบหรือว่าลืมตัวไป ในในความรู้สึกของผมนะครับ แล้วก็มีคำว่าหาลังเทีย หาลังเทียนี่ก็แปลว่าบางครั้งแค่นั้นเอง นี่คือจุดเด่นของมัน ส่วนที่มี เหมือนมีแรปใช่ไหม ผมไม่มั่นใจว่าเป็นแรปหรือเปล่า แต่ผมเรียกมันว่าแรปลาวตลอด ก็คือมันเป็นสไตล์ที่เราอยากเขียนลงไปในเพลงอะถามว่าทำไมไม่แต่งเหมือน เอ หนึ่ง มันท่อนแรกๆที่ร้องง่ายๆ ผมว่าผมไม่อยากให้มันซ้ำ มันมันซ้ำแบบเดิมอะผมอยากให้ในเพลงของผมมีหลายๆเมโลดี้ ก็ใส่แรปลาวเข้าไป ก็อาจจะมีการเพิ่มคำที่มันทันสมัยขึ้นมา อย่างเช่นแจ้งเตือนใน Facebook ยังตอกย้ำความในใจ ก็ก็เพิ่มคำว่าอะไรก็ได้ที่มันเกี่ยวกับโซเชียลนะครับ ประมาณนี้ เราไม่ได้พูดถึงแค่รูปภาพ รูปคู่หรืออะไร ความทรงจำเก่าๆ เราก็เอาสิ่งของเอาเรื่องราวที่คนใช้ในชีวิตประจำวันมาใส่ในเพลงด้วยนะครับ มาจากอ๋อเพลงนี้มาจากแฟนเก่าหรือเปล่า มาจากเขาไหมล่ะครับ ก็มีส่วนนะครับ ก็เหมือนความรู้สึกต่อเนื่อง คือเพลงคิดฮอดเด้อเนี่ย ผมเขียนไปประมาณ อาทิตย์หนึ่ง แล้วก็มาเขียนเพลงลืมคาวต่อเลย ก็คือความรู้สึกมันยังมันยังเจ็บอยู่นะครับ ก็คืออันนี้คือไม่ได้จะโทษเขาหรืออะไรนะ ผมแค่อยากเล่าให้ฟังว่าความรู้สึกเป็นยังไง แต่งให้เขาไหม ผมแต่งให้ตัวเองครับ ผมแต่งให้กับทุกๆคนที่มีความทรงจำที่ปวดร้าวหรือว่าเรื่องราวที่อยู่ในใจนะครับ เกี่ยวกับ ความรัก ในอดีตเท่านั้นเองนะครับ นี่ก็จะประมาณนี้นะครับ เนื้อหาในเพลง เพลงนี้ก็ไม่ค่อยดังหรอกครับ แต่ว่าก็เข้าไปฟังช่วยกันหน่อย ผมก็ไม่ได้เก่งอะไรนะครับ ที่มาพูดให้ฟังนี่คือไม่ได้อยากแสดงว่าตัวเองอวดเก่งหรืออะไรนะครับ แต่ว่า ผมอยากแชร์อยากเล่าให้คนที่เขาชอบในสไตล์การเขียนเพลงของผม ฟังแค่นั้นครับ ฝากด้วยนะครับ แล้วติดตาม อี พี ต่อไปฮักเจ้าแฮง อันนี้คือทีเด็ดจริงๆ มีหลายเรื่องมากอยู่ในเพลงฮักเจ้าแฮงนะครับ แล้วก็เป็นเพลงหนึ่งที่ผมชอบมาก เพราะว่าแต่งไปร้องไห้ไปนะครับ <laughs> ไปเจอกัน อี พี ต่อไปครับ ขอบคุณครับ